โอเคครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Jin HoNo อยู่ในเกม Summoner War Sky Arena นะครับผม มากับวันแรกของสัปดาห์นะครับ ก็ไม่พ้นกับกิจกรรมโถงฮีโร่นะครับผม วันนี้เป็นน้องซิลธาตุแสง มีเดธไนท์ธาตุมืด มีน้องบอลธาตุลม มีซามูไรธาตุน้ำ แล้วก็น้องบราวนี่ธาตุไฟนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวไหนโอเคกันบ้างนะครับ เพื่อนๆจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะเอาตัวไหนในสัปดาห์นี้ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพื่อนๆนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผม ไปดูกันว่าจะเลือกตัวไหนดี แล้วก็ความสามารถของแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับผม มาดูที่ตัวแรกกันนะผมซิลธาตุแสงนะครับ skill แรกก็ไม่มีอะไรมากโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยว มีโอกาส 30% ทำให้ได้ critical นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับ skill แรกติด cri ได้นะครับ ส่วน skill 2นะครับผมทำการโจมตีศัตรูทั้งหมด 2 ครั้ง มีโอกาส 40% ที่จะทำให้ศัตรูติดฉลับเป็นเวลา 2 turn นะครับผม แล้วก็สร้างความเสียหายตาม Max HP สูงสุดของศัตรูด้วย อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ติดฉลับทำ damage ตาม Max HP ศัตรูนะครับผม ส่วน skill 3 ทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดเหมือนกัน 4 ครั้ง มีโอกาส 20% ทำให้ศัตรูติด stun แล้วก็ดูดซับเกจอีก 20% นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ โจมตี 4 ครั้ง มีโอกาสดูดซับเกจทีละ 20% ก็สักประมาณ 4 2 8 80% แล้วอ่ะ ทำให้ศัตรูติด stun ได้ ลดเกจศัตรูลงได้ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ skill นี้นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับน้องซิลธาตุแสงนะครับ มาดูทางเดสไนท์มืดกันบ้างนะครับผม skill แรกก็โจมตีศัตรูเป้าเดี่ยว มีโอกาส 50% ที่จะขัดขวาง HP ศัตรู 2 turn นะครับผม แล้วก็สร้างความเสียหายตาม Max HP สูงสุดของเราด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้งซะมากกว่านะครับผม ส่วน skill 2 ทำการโจมตีศัตรู 2 ครั้งเป้าเดี่ยวเหมือนกัน มีโอกาส 75% ที่จะ ลดพลังโจมตีและก็พลังป้องกันของศัตรูลงเป็นเวลา 2 turn สร้างความเสียหายตาม Max HP สูงสุดของเราเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นตัวแท้งได้สามารถทำ CC ให้กับตัว damage ได้นะครับผม ถือว่า 2 skill นี้ดีอยู่นะครับ ส่วน skill 3 skill passive ติดตัวนะครับผม มีโอกาสที่จะลดการโจมตีติด critical 50% แล้วก็ลดความเสียหายจากธาตุแสงลงด้วย 50% แล้วก็ลดความเสียหายกับพรรคพวกเราด้วย 15% นะครับผม เอฟเฟกต์นี้จะไม่สามารถทำงานซับซ้อนกับเอฟเฟกต์ลดพลังเสียหายจาก skill อื่นได้นะครับผม ก็ถือว่าโอเค เป็นตัวยืนแท้งได้ดีมาก แล้วก็คิดว่าใน Sig War Guild War ก็สามารถเอาไปยืนแท้งพวกธาตุแสงได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มาต่อด้วยบอมธาตุลมกันบ้างนะครับ skill แรกนะครับผมโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยว แล้วก็เพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 15% ถ้าสมมุติว่า buff แดงอยู่บนหัวศัตรูนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ skill แรกนะครับผม ส่วน skill 2นะครับผมทำการวางระเบิดให้กับศัตรูทุกตัว แล้วก็เพิ่มเกจ 50% นอกจากนี้เกจในการโจมตีของตนเองจะเพิ่มขึ้นอีก 10% ต่อระเบิดที่ติดอยู่บนหัวศัตรูด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถเข้า turn รัวได้นะครับผม ก็อารมณ์แบบว่าวางระเบิดติดก็สามารถเร่งเกจตัวเองได้ประมาณนี้เลยนะครับผม 10% 10% 10% ถ้าสมมุติว่าศัตรูติด 5 ตัวก็ติดสักประมาณ 50% นะครับผมก็ถือว่าเข้า turn ได้ไวขึ้นนะครับสำหรับตัวระเบิดธาตุลมนะครับผมส่วน skill 3นะผมทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดเหมือนกันเพิ่มเวลา cooldown ให้กับศัตรูทุกตัวเป็นเวลา1 turn นะครับผมแล้วก็ skill นี้จะไม่มีวันติดฉลับด้วยนะครับ ก็อารมณ์แบบลด cooldown ได้เต็มที่นะครับผมตัวนี้ไปกับตัวลบ buff ก็ถือว่าโอเคนะ ตัวลบ buff เร่งเกรดสัก1ตัวอะไรอย่างเงี้ยเร่งเกรดตามท้ายอะไรอย่างงี้นะครับผมว่าก็น่าจะเข้า turn ได้วนรัวอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ skill 2 skill นี้เนาะส่วนตัวต่อมานะผมซามูไรน้ำนะครับ skill แรกก็โจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวมีโอกาส 50% เปิดเกราะศัตรูได้เป็นเวลา2 turn แล้วก็มีโอกาสอีก 20% ทำให้สามารถใช้ skill 4 ได้นะครับผม หากติด critical โอกาสการเปิดการใช้งานก็จะเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับรวมทั้งหมดเป็น 30% นั่นเองนะครับผม 30% ก็ถือว่ายากอยู่นะ <laughs> ส่วน skill 2นะผมทำการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวเพิ่มความเร็วในการโจมตีของตนเองเป็นเวลา2 turn หลังจากใช้ skill ใน turn ของตนเองนะผมมีโอกาส 30% ที่จะเปิดใช้งาน skill 4 ได้แล้วก็หากติด critical ก็จะมีโอกาสใช้งานเพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับผมก็ถือว่าสวยมากๆนะครับทุกคน ปึ๊บ แต่โอกาสติดก็ยังน้อยอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับ skill 2แต่เพิ่มขึ้นมา มากกว่า skill 1นิดนึงนะครับผม ถือว่าสวยงามครับเป็นตัว damage ได้ส่วน skill 3นะครับผมทำ damage ใส่ศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับสร้างความเสียหายตาม speed ของเรา แล้วก็ลดเกจในการโจมตี ทันที 50% นะครับผมหลังจากใช้ skill ของตนนะครับผมมีโอกาส 70% ที่จะเปิดใช้งาน skill 4 ได้แล้วก็หากติด critical ก็จะมีโอกาส เปิดใช้งานเพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะไอ้ skill เนี่ยมันจะติดชัวร์หน่อยนะครับผม ติดชัวร์มากกว่า skill 2และ skill 1เอาง่ายๆอ่ะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นบราวนี่ธาตุไฟนะครับ skill แรกก็โจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวมีโอกาสได้รับ turn 20% นะครับผมก็ถือว่าป่วนนะสำหรับ skill นี้นะครับมันจะได้รับ turn ทันทีด้วยนะครับผมสามารถวน loop skill ได้นะครับส่วน skill 2ทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดแล้วก็เปิดเกราะให้เป็นเวลา1 turn นะครับแล้วก็ไม่มีวันติดฉลับด้วยสำหรับ skill นี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคมากๆบวก turn ได้ skill 2ต่อได้นะครับผม ก็เปิดเกราะให้พวก damage ได้อะไรประมาณนี้นะครับส่วน skill 3นะครับผม skill signature เลยทำการฟื้นฟูเกจให้กับพวกตัวละ 30% พร้อมกับเร่งความเร็วในการโจมตีเป็นเวลา1 turn ด้วยนะครับผมพร้อมภูมิคุ้มกันเป็นเวลา2 turn นอกจากนี้จะมอบเอฟเฟกต์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมระหว่าง Attack กับ Defense ให้กับพรรคพวกเป็นเวลา1 turn ด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคเป็นกลางปีก2 turn แล้วก็สามารถมี buff ดาบ buff โล่ได้นะครับผมมี buff speed ให้ด้วยพร้อมกับฟื้นฟูเกจให้ด้วยนะครับผมเป็น skill ที่ครบเครื่องมากๆนะครับแต่ skill นี้ก็เสี่ยงดวงกันในนิดนึงนะครับผมในเรื่องของจะโดน Attack หรือจะโดน Defense นะครับถ้าตัวที่ โจมตีตาม defense ได้ Attack ไปก็เงิบๆหน่อยนะครับผมหรือตัวโจมตีที่ใช้ Attack เยอะๆ โดน Defense ก็จะเงิบๆเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ดีในเรื่องของเร่งเกจมีปีกมี buff speed ให้นะครับแต่ถ้าครบเครื่องเลยแล้วได้ Attack ด้วยตัวที่ใช้ damage จาก speed ด้วย ผมว่าตัวนี้ก็ครบเครื่องอยู่นะครับผมก็ถือว่าโอเคมากๆสำหรับบราวนี่ธาตุไฟนะครับมาครับผมเรามาสรุปกันเลยดีกว่าละกันนะครับทุกคนว่าใน 5 ตัวนี้มีตัวไหนที่โอเคมากๆบ้างนะครับ อย่างแรกเลย signature ของช่องนี้ใครที่ไม่มีแสงมืดหยิบแสงมืดไปก่อนนะครับผมส่วน 3 ตัวมันหาใน scroll ส้มได้ไม่เป็นไร หยิบแสงมืดไปก่อนนะทุกคนในแสงมืด 2 ตัวนี้ผมยกให้ Death Knight เป็นตัวแรกนะครับผมที่หยิบมาสามารถไป tank Siege War Guild War ได้นะครับ ส่วนตัวที่ 2 ก็หยิบเป็นซิลมาก็ได้ถ้าสมมุติว่ามี Death Knight มืดแล้ว ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ป่วน CC ได้ทำ damage ได้ยืนถึกได้นะครับผม ส่วนถ้ามี 2 ตัวแล้วอยากจะได้ 3 ตัวนี้ไปใช้งานนะครับ ผมแนะนำให้เป็นบราวนี่ธาตุไฟเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีเนาะก็ใช้บราวนี่ธาตุไฟได้ไปหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็น Siege War Guild War Arena RTA ไปได้หมดเลยนะครับผมเก่งในเรื่องของ PVP นะครับ ส่วน 2 ตัวนี้ผมยกให้เป็นน้องบอมธาตุลมก่อนนะครับผมบอมธาตุลมโอเค ไปเป็นตัว damage ได้วางระเบิดได้ไปกับ Oracle ลมได้ไปกับตัววางระเบิดอีก 1 ตัวได้ Siege War Guild War ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมส่วนซามูไรธาตุน้ำผมว่าถ้าใครขาดในเรื่องของ ตัวฟิวชั่นอะ ไอตัวนี้เอาไปก็ได้นะครับผมถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีครบแล้วไม่อยากปั้นขึ้นมาเอาตัวนี้ไปไว้ฟิวชั่นก็ได้นะครับผมคิดว่าตัวนี้ก็ ฟิวชั่นน่าจะดูโอเคสุดแหละเอาไปไว้กินอะแค่นั้นเลยนะครับผม โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกัน ใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคน ส่วนผมเลือก Death Knight มืดนะฮะเผลอกินไปแล้วนะครับผมก็ต้องชดใช้กรรมนะทุกคน โอเค เจอกันใหม่นะครับทุกคนหลับฝันดีผีรอบเตียงครับผมบ๊ายบาย
Never really know just what you